บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนวะบิฮินัสตะอีนลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาลีลอาซีม อัมมาบะดุ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ขอความสันติความเมตตาความจำเริญจากพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประสบกับพี่น้องที่กำลังติดตามรับฟังและรับชม ช่วงรายการบทบัญญัติจากฟากฟ้าทุกท่านครับ พี่น้องครับบทบัญญัติจากฟากฟ้าในตอนที่ผ่านมาเราได้พูดคุยกันนะครับถึงบทบัญญัติที่ เกี่ยวกับเรื่องของการแจ้งข่าวดีการบอกข่าวดีกันและก็การ ขอดุอานะครับให้แก่กัน ตอนนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่มีเป็นบทบัญญัตินะครับที่ได้ยกกันมาในตอนแรกๆเนี่ยหลายอายะห์ด้วยกันแล้วก็มีหะดีษจากท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้พูดถึงนะครับข่าวดีที่บอกกับท่านหญิงคอดียะห์ นะครับว่าท่านหญิงคอดียะห์นั้นบั้นปลายอนาคตของเธอนั้นเธอจะได้อยู่ในสวงสวรรค์แล้วก็เธอจะได้อยู่ในบ้านที่ถูกประดับประดาด้วยมุกนะครับแล้วก็ในบ้านในอุทยานในสวงสวรรค์ที่เธอจะอยู่นั้นจะมีแต่ความเงียบสงบไม่ได้ยินเสียงอึกกระทึกคึกโครมใดๆทั้งสิ้นนะครับและที่สำคัญที่สุดก็คือว่าท่านหญิงคอดียะห์นั้นจะได้อยู่ในที่ที่ไม่เมื่อยล้าไม่เหนื่อยล้าอีกแล้วชีวิตในสวงสวรรค์นะครับอันนี้ก็เป็นข่าวดีที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกนะครับแต่ว่าเป็นข่าวดีในอนาคตของท่านหญิงอาอิชะห์ข่าวดีที่จะเกิดขึ้นหลังจากที่ตายไปแล้วนะครับหลังจากที่ ได้สละโลกดุนยานี้แล้วอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะทรงตอบแทนให้นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเราก็ไม่ต้องสงสัยถ้าหากว่าจะไปมองในแง่มุมของเรื่องของการหลักการศรัทธานะครับการอีหม่านนั้นเราก็ไม่ต้องสงสัยอะไรเลยเพราะว่าที่รอซูลได้พูดนั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงบัญชาใช้ให้พูดพระองค์ทรงยืนยันเอาไว้นะครับว่ามายันติกุอานินฮาวาอินฮุวะอิลลาวะฮยุยูฮา แท้ที่จริงแล้วท่านรอซูลนั้นไม่ได้พูดด้วยกับอารมณ์ที่อยากจะพูดก็แปลว่าไม่ใช่หมายความว่ารักภรรยาคนไหนก็ยกยอสเลอเลิศแล้วก็พูดไป ว่าจะได้อยู่ในที่ที่เป็นอย่างนั้นอย่างนั้นอินฮุวะอิลลาวะฮยุยูฮา ท่านรอซูลไม่ได้พูดตามอารมณ์ใคร่ปรารถนาจะพูดอะไรก็พูดแต่ว่าสิ่งที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพูดนั้นมันเป็นสิ่งที่เป็นอัลวะฮยูเป็นวะฮีเป็นสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรง ต้องการให้พูดเพราะฉะนั้นการที่พูดบอกข่าวดีกับท่านหญิงคอดียะห์นั้นก็รอซูลไม่ได้พูดตามนัฟซูตามอารมณ์ของรอซูลแต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงใช้ให้รอซูลพูดทรงใช้ให้รอซูลนั้นบอกข่าวดีกับท่านหญิงคอดียะห์นะครับตอนนั้นก็เป็นเรื่องของการแจ้งข่าวดีการบอกข่าวดีไม่ว่าข่าวดีนั้นจะเป็นข่าวดีที่แจ้งแล้วเนี่ยผลของมันจะได้รับในดุนยานี้หรือผลของมันจะเกิดขึ้นในโลกอาคิเราะห์ก็ตามเราก็ถือว่าเป็นข่าวดีที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงประกาศเอาไว้ในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานข่าวดีที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้พูดเอาไว้ในพระวจนะ ในคำพูดนะครับของท่าน พี่น้องครับใน วันนี้นะครับบทบัญญัติจากฟากฟ้าคงจะต้อง เคลื่อนย้ายมาสู่อีกหัวข้อหนึ่งนะครับนั่นก็คือเรื่องของ การสั่งเสียขณะเราเดินทางนะครับขณะการเดินทางมีการเดินทางแล้วว่ามีการอำลาหรือการไปขอดุอาให้กันสำหรับผู้ที่เดินทางหรือไปบอกกับผู้ที่เดินทางว่าให้ขอดุอาให้กับเราบ้าง นะครับเขาไปที่ไหนสมมุติเขาจะเดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์ไปทำอุมเราะห์นะครับ ขอให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงคุ้มครองทรงเดินทางให้ประทานความอะไรปลอดภัยให้ตลอดการเดินทางขอให้เราได้ความสะดวกตลอดการเดินทางไปอย่าได้ไปติดไปขัดไปยุ่งเรื่องเอกสารเรื่องอะไรต่อมีอะไรที่ยุ่งนะครับเรื่องสัมภาระในการเดินทางเรื่องน้ำหนักขอให้อัลลอฮ์ได้ให้ความสำเร็จลุล่วงในการเดินทาง นะครับ และบอกกับเขาอีกหลังจากที่เราขอกับเขาแล้วเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นการขอต่อหน้าหรือว่าขอลับหลังก็ตามแต่ให้เรารู้ว่าการขอดุอาให้แก่กันในการลับหลังนั้นอันนั้นเป็นสิ่งที่ เป็นดุอาที่เป็นมุสตะญับเป็นดุอาที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงรัก ไม่ต้องไปบอกเขาหรอกว่าขออะไรถ้าหากว่าเรามีความจริงใจ นะแค่นี้ก็บอกขออัลลอฮฺคุ้มครองนะขออัลลอฮฺให้ความสะดวกตลอดการเดินทางนั่นแหละส่วนที่เราจะขออะไรอีกมากมายที่จะให้เขาได้รับความสำเร็จให้เขาไปมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงให้เขาได้ไปประกอบพิธีกรรมต่างๆได้สำเร็จลุล่วงเราก็มาขอลับหลังเนี่ยเป็นสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงโปรดแล้วก็ทรงรักมากกว่าที่จะไปขอให้กันต่อหน้าเพราะบางทีเนี่ยมันอาจจะไม่ออกมาจากความจริงใจหรือว่าไม่ได้ออกมาจากความบริสุทธิ์ใจ นะครับแต่เรามาขอให้เราลับหลังเนี่ยเราคิดถึง คนนี้เดินทาง จะเดินทางพรุ่งนี้วันรืนหรือว่าเดินทางไปแล้ว 2-3 วันเราเพิ่งรู้เราก็ขอดุอานะครับขอนี่แหละขอจากอัลลอฮ์อันเนี้ยเป็นดุอาที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงรักนะครับทีนี้ มันมีนะครับที่มันเป็นภาคผนวกหรือว่ามันเป็นสิ่งที่มีความเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเดินทางเนี่ยนะครับ มีสุนนะให้ กล่าวลากันนะครับแล้วก็สั่งเสียกัน ในขณะที่เราจะแยกกันเพื่อเดินทาง นะครับ อันนี้อีกเช่นเดียวกันคนมักจะเอาไป เชื่อมโยงกับความเชื่อ นะโดยเชื่อในเรื่องของลางเฮ้ยทำไมอ่ะถ้าเราพูดไปถ้าหากว่าฉันเป็นอะไรไปก็ฝากดูแลคนที่บ้านด้วยนะอย่างเงี้ยเราจะเดินทางเนี่ยเราเองก็อะไรสั่งเสียคนที่เราจะจากไปเนี่ยเราก็บอกเขาเพราะว่าเราจะต้องจากก็ไม่รู้ว่า จะไปสัก2 อาทิตย์3 อาทิตย์หรือว่า1 อาทิตย์ก็ตามนั่นคือการจากแล้วก็การจากเนี่ยนะครับเป็นการเดินทางที่ไกลนะครับถึงแม้ว่าจะใช้เวลาไม่มากก็ตามมันต่างกับการเดินทางอย่างเช่นในยุคสมัยนี้เนี่ยนะครับ8 ชั่วโมง9 ชั่วโมงถึงละ แต่ว่าการเดินทางในยุคก่อนๆนะครับเราจะเห็นว่าแค่จาก มักกะฮ์ไป กรุงเยรูซาเล็มเนี่ยนะครับไปที่มัสยิดอักซอเนี่ยใช้ระยะเวลาเดินเท้าในยามปกติเนี่ยครับ ไปกองคาราวานเนี่ย40 วัน 40 คืนด้วยกัน ใช้40 วัน 40 คืนจากมักกะฮ์ไปกรุงเยรูซาเล็มนะครับ40 วัน 40 คืน ทีนี้ถึงแม้ว่าณปัจจุบันนี้เนี่ย เราเดินทางกันนะครับ ไม่ได้ใช้ระยะเวลาเป็นอะไรเป็นวันเป็นคืนก็ตามแค่ 8-9 ชั่วโมงอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยก็มีสุนนะให้ขอนะครับให้ขอดุอาให้มีการสั่งเสียหรือว่าในอดีตที่ผ่านมาคนไปทำฮัจญ์นะครับจะมีก็ไปอะไรไปเรือเดินทางเรือกัน เดินทางเรือก็กว่าจะถึงนะครับก็เป็นเดือน นะครับ45 วัน ที่กว่าจะไปถึงเนี่ยก็มีสุนนะให้กล่าวแต่หลายๆคนไม่กล้าที่จะปิปากตรงนี้เพราะเดี๋ยวมันจะกลายเป็นลางร้ายเห็นไหมถ้าว่าเราจะไปทำดีแล้วก็ไปพูดในเรื่องที่ดีๆไปทำไมจะตั้งสั่งเสียมีคนใกล้บ้านก็ฝากดูแลลูกๆฉันด้วยนะฝากฉันเป็นอะไรไปก็ฝากดูแลนะคือต้องสั่งเสียเอาไว้หมดเรามันเรื่องของไม่รู้ทั้งนั้นนะครับก็มีสุนนะให้มีการสั่งเสียแล้วก็ให้วาซียะห์มีลูกมีหลานมีครอบครัวถ้าเราไปคนเดียวเราก็วาซียะห์สั่งเสียเอาไว้ คนที่ใกล้ตัวนะครับว่าเรื่องอะไรเรื่องอะไรให้มีทั้งหมดเรื่องของ ทรัพย์สินที่มีอยู่ เราจะให้กับใครเราจะทำอะไรตรงไหนยังไงเนี่ยก็มีสุนนะให้สั่งเสียแต่คนบอกไม่กล้าเพราะไม่กล้าที่จะพูดไม่กล้าที่จะสั่งเสียไว้เพราะไม่รู้สุนนะตรงนี้นะครับ พอจะพูดก็คิดว่าเฮ้ยมันเป็นลางร้ายหรือเปล่าวะ จะไปแล้วก็ไปพูดในเรื่องที่ไม่ดีไปพูดถึงเรื่องตายไปพูดถึงเรื่องจะไม่ได้กลับมาอย่างนี้เนี่ยนะครับ แต่ถ้าหากว่าเราอีหม่านเรามีความเชื่อมีความศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วเนี่ย ไอ้คำสั่งเสียต่างๆเหล่านี้มันเป็นคำสั่งมันเป็นบัญญัติที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ย พูดเอาไว้ บอกเอาไว้นะครับพอเรารู้ว่าอัลลอฮ์สั่งให้บอกมันก็ไปถือว่าเป็นเรื่องปกติ จะตายหรือไม่ตายก็อัลลอฮ์บอกให้บอกเราก็บอกอัลลอฮ์ให้มีการสั่งเสียเราก็มีการสั่งเสีย อัลลอฮ์ให้มีการขอดุอาเราก็ขอดุอาขอจากเขาขอดุอาให้เขาแล้วก็ขออะไรขอให้เขาขอดุอาให้เราด้วยนะครับ ตรงนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่มีเอาไว้ นะครับ ในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานแล้วก็เป็นบทบัญญัติด้วยเอาเราลองมาดูนะครับในอายะแรกเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้เล่าถึงนบีอิบรอฮีม นะ ได้สั่งเสียลูกหลาน ของเขาของนบีอิบรอฮีมคือนบียะกูบนะอัลลอฮ์ได้กล่าวว่าวะวัสซอบิฮาอิบรอฮีมุบานีฮิวะยะกูบยาบานียะอินนัลลอฮัสตอฟาละกุมุดดีนะฟะลาตะมูตุนนะอิลลาวะอันตุมมุสลิมูน อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวนะครับโดยการเล่าเป็นฮิกายะห์ว่านบีอิบรอฮีมเนี่ยได้สั่งเสียลูกหลานวงวานของเขาคือนบียะกูบสั่งว่าไงยาบานียา โอ้ลูกหลานเอ๋ยอินนัลลอฮัสตอฟาลากุมุดดีนะ ศาสนานี้เนี่ยศาสนาอิสลามเนี่ยเป็นศาสนาที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงเลือกเฟ้นให้กับเจ้านะให้กับพวกเจ้าทั้งหลายนะฟะลาตะมูตุนนะดังนั้นพวกเจ้าทั้งหลายอย่าตายอย่าเพิ่งตายอย่าเพิ่งเสียชีวิตอิลลาวะอันตุมมุสลิมูนจนกว่าพวกท่านทั้งหลายจะเป็น มุสลิม นะครับ หรืออีกอายะหนึ่งอัมกุนตุมชูฮะดาอิซฮะดอรยะกูบันเมาตหรือพวกท่านทั้งหลายเคยอยู่เคยปรากฏตัวอยู่ในขณะที่ความตายได้มาถึงยะกูบความตายได้มาถึงนบียะกูบนะ ใกล้จะตายนะ อิกอลาลิบานีฮีนบียะกูบตอนใกล้ๆจะตายเนี่ยกล่าวพูดกับบรรดาลูกหลานวงวานมาตะบูดูนะมิมบะดี แกจะอิบาดัตอะไรกัน พวกแกเนี่ยหลังจากที่สิ้นฉันไปแล้วนบียะกูบนะพูดกับบรรดาลูกหลานมาตะบูดูนะมิมบะดีพวกท่านทั้งหลายจะอิบาดะห์จะสักการะอะไรหลังจากที่สิ้นฉันไปแล้วกอลูนะบุดูอิลาฮะกะวะอิลาฮะอาบาอิกะอิบรอฮีมวะอิสมาอีลวะอิสฮากะอิลาฮะวาฮิดะวะนะฮนุละฮูมุสลิมูน พวกบรรดาลูกหลานก็บอกกับนบียะกูบในขณะที่ใกล้สิ้นใจว่า นะบุดูอิลาฮะกะไม่ต้องห่วงไม่ต้องกลัวนะพวกเราเนี่ยจะอิบาดะห์พระเจ้าของท่านนั่นแหละ นะว่าอิลาฮะอาบาอิกะหรือไม่งั้นฉันก็จะอิบาดะห์พระเจ้าของบรรดาบรรพชนของพวกเจ้านั่นแหละ คือใครล่ะบรรพชนคืออิบรอฮีมอิสมาอิลและก็อิสฮาก อิลาฮาวาฮิดัน จะอิบาดะห์พระเจ้าเดียวกัน นะจะอิบาดะห์พระเจ้าเดียวกันนั่นแหละนะวะนะฮนุละฮูมุสลิมูนและพวกเราก็จะเป็นผู้ที่ยอมรับเป็นผู้ที่ยอมจำนน นะกับ พระเจ้าของพวกท่าน นะครับอ้าวตรงนี้พี่น้องเรามาดูนะว่าที่มีอายะที่บอกนะครับว่า ให้เราเนี่ยมีการอำลากันในขณะที่จะมีการเดินทางแต่เนี่ยที่พูดมาเนี่ย เดินทางไปไหนอ่ะเดินทางไปหาอัลลอฮ์ทั้งนั้นเลยนะครับเราเอาเรื่องของนบีอิบรอฮีมเรื่องของนบียะกูบนะครับสั่งเสียเนี่ยอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนะครับเพราะว่าการเดินทางเนี่ยนะครับเดินทางที่ไปแล้วก็ไม่กลับมานะครับนั่นก็คือการเดินทางครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดที่เราจะต้องเตรียมเสบียงของเราเนี่ยให้พร้อมในการเดินทางไปแล้วไปขาดสนเสบียงแล้วเนี่ยไปขอยืมใครก็ไม่ได้ไปขอใครก็ไม่ได้นะครับไม่มีใครเขาแบ่งให้เพราะเสบียงในอาคิเราะห์เนี่ยเป็นเสบียงที่มีความจำกัดเป็นเสบียงที่ต่างคนต่างต้องหาต่างคนต่างที่จะต้องเตรียมไป ใครมีไปเท่าไหร่ก็เท่านั้น จะไปขอยืมเขานะครับเหมือนกับเราเดินทางไปมักกะฮ์ไม่ได้ลืมเอายาไปมีไหมยาพวกนี้แก้ปวดหัวปวดท้องลืมเอาไปไปขอหน่อยแบ่งกันได้นะครับหรือว่า เสื้อนะครับ ไม่มีไปเลยไปถึงแล้วเนี่ยมันหนาวคนอื่นก็มีไปหลายตัวไปเจอหน้าหนาวเข้าเนี่ยไปขอยืมได้ไหมได้นะครับอันนั้นเสบียงเดินทางไปแค่ซาอุดีแค่มักกะแต่เวลาไปอาคิเราะห์เนี่ยต่างคนต่างหวง ที่ต่างคนต่างหวงเพราะเกรงว่าจะไม่พอ ของตัวเองมีอยู่แค่นี้แล้วก็ไม่พอนะครับเกรงว่าจะไม่พอจะไปแบ่งให้ใครเพราะว่าถ้าเกิดเสบียงไม่พอขาดเสบียงขึ้นมาเนี่ยมันไม่ใช่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเสบียงไม่พอมันไม่ได้ตามที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้วางเอาไว้เรามีไปไม่ครบหรือไม่มีเลยเนี่ย ผลก็คือเราจะต้องได้รับอาญาบได้รับการลงโทษจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับเสบียงกันอย่างนี้เสบียงแบบนี้เราเรียกว่าเสบียงแห่งการตักวาอันนี้ในเรื่องของการเดินทางนะครับแต่ว่าการเดินทางที่อัลลอฮ์ได้เอามากล่าวเอาไว้ในสองอายะนี้เนี่ยนะครับ ใน ซูเราะห์อะไรบะเกาะเราะห์อายะที่132ถึง133เนี่ยนะครับได้เล่าถึงนบีอิบรอฮีมสั่งเสียได้เล่าถึงนบียะกูบเวลาใกล้ๆจะตายก็สั่งเสียกับลูกหลานถามว่าสั่งเสียเรื่องอะไรสั่งเสียเรื่องอิสลามสั่งเสียเรื่องของการเป็นมุสลิมในอายะแรกเนี่ยนะครับนบีอิบรอฮีมสั่งเสียนบียะกูบ บอกว่าอย่าตายนะอัลลอฮ์ได้เลือกศาสนาอิสลามให้เป็นศาสนาของเจ้านะเพราะฉะนั้นพวกเจ้าอย่าตายจนกว่าจะเป็นมุสลิมที่สมบูรณ์พอมารุ่นนบียะกูบนบียะกูบสั่งเสียใครสั่งเสีย ลูกหลานนะครับลูกหลานของท่าน บอกว่า จะคือสั่งเสียในลักษณะที่เป็นคำถามถามว่าจะอิบาดัตอะไรจะทำอะไรกันยังไงหลังจากที่สิ้นบุญฉันไปแล้ว ลูกหลานก็ให้คำมั่นสัญญาว่าจะ อิบาดัตต่ออัลลอฮ์ที่พระเจ้าเป็นพระเจ้าองค์เดียวกับบรรดาบรรพบุรุษทั้งหมดอันนี้เนี่ยนะครับก็เป็นรูปหนึ่งที่เรียนกับพี่น้องก่อนนะครับว่านี่เดินทางจากไปเนี่ยเดินทางจากดุนยาไปอาลัมบารซักไปสู่อาคิเราะห์นั้น นะครับก็มีการสั่งเสียเวลาจะตายจึงให้สั่งเสียแล้วถ้าเดินทางแบบไปแค่ไม่กี่วันล่ะจะต้องสั่งเสียหรือเปล่าอันนี้ก็คงจะต้อง ติดตามในตอนต่อไปนะครับวันนี้บทบัญญัติจากฟากฟ้าคงต้องยุติเอาไว้ด้วยกับเวลาเพียงแค่นี้วะซัลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะซอฮบิฮิวะซัลลัมวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์